สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิภพช้างทอง ระดับชั้นปชหนึ่งทับสาม การวัดละเอียดชิ้นงาน มีสามประเภท หนึ่ง ประเภทของเวเนียร์ สอง เวเนียร์คาลิปเปอร์แบบธรรมดา สาม การใช้งานของเวเนียร์คาลิปเปอร์แบบธรรมดา ประเภทของเวเนียร์ หนึ่ง เวเนียร์แบบคาลิปเปอร์แบบธรรมดา สอง เวเนียร์คาลิปเปอร์แบบหน้าปัดนาฬิกา สาม เวเนียร์คาลิปเปอร์แบบดิจิตอล สี่ เวเนียร์คาลิปเปอร์แบบใช้งานเฉพาะ เวเนียร์คาลิปเปอร์แบบธรรมดา แบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง ระดับการระดับระบบในการวัด ส่วนประกอบ การใช้งานของเวเนียร์คาลิปเปอร์แบบธรรมดา หนึ่ง ใช้วัดขนาดภายนอก สอง การใช้วัดขนาดความลึกของชิ้นงาน สาม การใช้วัดขนาดภายในของชิ้นงาน สี่ การวัดความหนาต่างระดับ ต่อผมนำมาต่อยอดในวิชาโครงการ สร้างงานเครื่องเหลาก้านมะพร้าวอัตโนมัติ เห็นยายที่บ้านเหลาก้านมะพร้าวเพื่อทำไม้กวาดซึ่งนั่งเหลาใช้เวลานานและเมื่อยหลังจึงคิดสร้างเครื่องเหลา เครื่องเหลาโดยออกแบบให้มี ให้มีให้มีดสามารถดึงใบให้หลุดง่ายไม่ต้องใช้มีดตัดทีละใบ ซึ่งให้คนเอาใบเสียบเข้าตัวดึง จากนั้นเครื่องจะปาดเองโดยมีคนมีหน้าที่เสียบอย่างเดียว ประยุกต์เวอร์เนียร์โดยการใช้วัดตรวจสอบขนาดเหล็กที่ทำ แหล่งที่มาของข้อมูล ดับเบิลยู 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 พี เอ ที ที เอ วาย เอ ที อี ซี เอช ดอท ที เอช ดับเบิลยู พี อาร์ โอ ที โอ โอ แอล จี เอ วาย เอ ยู จี อี ดอท คอม เว็บ พี ดับเบิลยู เอส จุด เอ็น พี อาร์ ยู เอ ซี จุด ที เอช ขอบคุณครับ